สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็น มื้อดีอีกมื้อหนึงแหละพี่น้อง ซึ่งตำรวจบ้านก็ได้มีโอกาส ไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้องมื้อเช้าเนี่ยอยู่ตลาดนัดหนองหินเฮานี่ล่ะพี่น้อง ตลาดนัดหมวดแซม บ้านหนองหินอำเภอหนองหินจังหวัดเลยของเฮา ซึ่ง คลิปมื้อเช้านี่ ผมก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า ผมถ่ายไปแล้วนะพี่น้อง ผมอัปโหลดนะพี่น้อง อัปโหลดแล้วมันบ่สำเร็จพี่น้อง มันล้มเหลว กับบ่ฮู้จักคือกันนะพี่น้องว่าสาเหตุของมันนะมันเป็นอิหยัง เพราะว่าผมก็ตรวจสอบ วิดีโอแล้ววิดีโอมันก็ปกติดีอยู่ ผมก็เลยลงไปนะพี่น้อง ลงไปแล้วประมาณจักสองชั่วโมงนี่ล่ะ เพิ่นก็มีข้อความมาบอกเนาะว่า วิดีโอของท่านน่ะไม่สามารถ อัปโหลดได้ว่าซั่นว่า ผมก็แปลกใจอยู่ ผมก็เลยให้ ผู้ที่เพิ่นน่ะ เก่ง ไอทีน่ะตรวจสอบเบิ่งเลยพี่น้อง เพิ่นก็เบิ่งให้แล้วล่ะ ว่าผมน่ะ รู้เท่าบ่ถึงการ ตอนที่ผมอัปโหลด วิดีโออยู่น่ะพี่น้อง ผมก็มันก็เป็น โทรศัพท์มันความจำมันที่เต็มเนาะพี่น้องเนาะ ความจำมันที่เต็ม ผมก็รู้เท่าบ่ถึงการนะพี่น้องผมก็เลย ไปลบคลิปนะพี่น้อง ลบคลิปที่กำลังอัปโหลดอยู่นั่น ปรากฏว่า มันก็เลยผิดพลาดทางเทคนิคนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาอัปโหลดอยู่ แล้วเฮาไปลบคลิป มันก็เลยเฮ็ดให้โทรศัพท์เนี่ย มันอัปโหลดบ่ได้ล่ะพี่น้องอันนี้ก็จักสิแม่น จริงแท้หรือว่าจริงเท็จส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ เพราะเฮาบ่มีความรู้ทางไอทีล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อมื้อเช้านี่ ที่ตำรวจบ้านไปถ่ายอยู่ที่ตลาดนัดหมวดแซมน่ะพี่น้อง บ้านหนองหินอำเภอหนองหินจังหวัดเลยของเฮาน่ะพี่น้อง ก็มีหลายผู้หลายคนที่ผมสัมภาษณ์ไป เพิ่นก็ถามเบิ่งอยู่เนาะว่าเพิ่นสิเห็น เพิ่นออก ในทีวีน่ะพี่น้องในโทรทัศน์ ในโทรศัพท์ อันนี้เพิ่นก็บ่ได้เห็นอันนี้ผมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็น ท่านผู้กองสำรวย แล้วก็ห้อย บ้านร่องปลาไผ่หลายผู้หลายคนนะครับพี่น้อง ห้อยทั้ง หนองหินเฮานี้แล้วก็ห้อยทั้งผาขาว ทั้งวังสะพุง ห้อยเพชรสีวังเวลาพี่น้อง อันนี้ผมก็ได้สัมภาษณ์เพิ่น ทั้งห้อยทั้งผู้กระดึง ห้อยทั้งผู้หลวง หลายผู้หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ ตลอดทั้งห้อยอำเภอหนองหินของเฮานี้ หลายๆคนนะพี่น้องมื้อเช้าเนี่ยผมก็ได้สัมภาษณ์ไปอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่มันน่ะออกบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ออกบ่ได้ ก็เลยมา ถ่ายไม้เนี่ยพี่น้อง มาถ่ายไม้ สิไปลงให้ไม้ ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดได้อีกบ่นี่คลิปเนี่ยพี่น้อง ผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆมื้อเช้านี่ที่คลิปของผมถ่ายไปแล้วมันลงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็มี เรื่องมีเล่าสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิเว้าเรื่องการ ซื้องัวล่ะพี่น้อง การที่เฮาไปเรียกซื้องัวเนี่ย เฮาไปเรียกซื้องัว หน้าฝนเนี่ย ข้อดีของมันน่ะมีหยังแน่ เฮาไปเรียกซื้องัวหน้าแล้งน่ะข้อดีของมันน่ะมีหยังแน่ อันนี้ผมก็สิมาเว้า ตามที่ ประสบการณ์ ของตำรวจบ้านนี่แหละพี่น้อง ได้ประสบพบพ้อมา หลายๆปีที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้อ ว่าเฮาเรียกซื้องัวหน้าฝนเนี่ย ข้อดีมันมีหยัง ข้อเสียมันมีหยังแน่ แล้วก็เฮาไปเรียกซื้องัวตอนหน้าแล้งนะพี่น้อง มันมีข้อดีหยังข้อเสียหยัง มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับการเรียกซื้องัวหน้า ฝนเนาะพี่น้องเนาะ หน้าฝนก็คือหน้านี่ล่ะพี่น้องหน้าที่มัน มีฝนตกชุบๆเนี่ย สามเดือนสี่เดือนเนี่ยพี่น้อง มันมีข้อดีอยู่เด้ การเรียกซื้องัวหน้าฝนเนี่ยพี่น้อง อันดับแรกเลยพี่น้อง เฮาก็สิได้ฮู้จักว่า งัวที่เฮาเรียกซื้อน่ะ มันอ้วนแบบใดพี่น้อง มันอ้วนแบบหัวอาหาร หรือว่ามันอ้วนแบบหญ้านะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงหัวอาหารหรือเพิ่นเลี้ยงหญ้าอันนี้เฮาสิฮู้จักได้พี่น้อง หน้าฝนเนี่ย เพราะว่า ถ้าเฮา ซื้องัว หน้าฝนเนี่ย งัวมันอ้วนครับพี่น้องเนี่ย งัวแต่ละตัวเนี่ยมันต้องอ้วนได้พี่น้อง เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยอาหารมันหลายพี่น้อง หญ้ามันหลาย ถ้าเฮาเลี้ยงหญ้าเนี่ย งัวเฮาอ้วนซ้ำนี่เนี่ย หมายความว่า งัวเฮาเนี่ย กลับเป็นงัวที่ว่าอุดมสมบูรณ์ล่ะพี่น้อง บ่ขาดหญ้าบ่ขาดอาหาร ถ้างัวตัวนั้นน่ะยังจ่อยอยู่น่ะพี่น้อง ที่เฮาไปหาเรียกซื้อนำตลาดนัดน่ะพี่น้อง อันเฮาเห็นงัวจ่อยๆอยู่ช่วงนี้นะครับช่วงหน้าฝนนี่ มันก็ เฮาก็สิฮู้จักได้เลยเด้พี่น้องว่างัวตัวนั้นน่ะ ขนาดหน้าฝนเนี่ย หญ้าหลายๆเนี่ยอาหารหลายๆเนี่ยมันยังจ่อยอยู่เนี่ยสาเหตุมันน่ะเป็นเพราะอีหยัง มันมีหลายสาเหตุเด้พี่น้องที่มันจ่อยนี่ สาเหตุหลักๆก็คือ งัวมันบ่ได้กินหญ้าล่ะพี่น้อง งัวมันบ่ได้กินหญ้า งัวมันเข้าตลาดนัดดูเพิ่นเอาขึ้นรถดู บ่มีเวลา พักผ่อน ยามมื้อคืนก็ได้ ขี่รถไป ยามมื้อเว้นก็ได้ขี่รถไปนั่นไปนี่บ่มีเวลาที่ ให้งัวกินหญ้าล่ะพี่น้องเอาง่ายๆคืองัวบ่บ่มีเวลาที่กินหญ้า ได้กินก็ได้กินหญ้าอยู่เทิงรถนะครับบางบางที่ก็ได้กินอยู่ตลาดนัดก็มีที่ผมไปเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอาหญ้าขึ้นรถเอาเฟี้ยงขึ้นรถไอ้งัวเพิ่นกินหญ้าอยู่เทิงรถนะครับงัวเข้าตลาดนัดดู งัวตัวนั้นมันก็เลยบ่อ้วนนะพี่น้อง ถ้างัวมันอ้วน หมายความว่างัวตัวนั้นน่ะมัน มันบ่ค่อยได้เข้าตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นงัวใหม่เพิ่นก็บ่ค่อยได้เอาไปตลาดนัดดู มันก็เลยเฮ็ดให้เนื้อโตมันน่ะยังดีอยู่ เนื้อโตมันน่ะยังอ้วน ยังดูดี คันเฮาเห็นว่างัวจ่อยๆนี่พี่น้อง บางที่แล้ว งัวมันบ่มีโรคเด้พี่น้องมันบ่มีพยาธิแต่ว่างัวมันบ่ได้รับการพักผ่อนน่ะพี่น้อง งัวบ่ได้พักผ่อน งัวมีแต่ไป มีแต่ไปครับไป เจ้าซื้อข่อยข่อยซื้อเจ้า เปลี่ยนมือกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องนายฮ้อยทั้งหลาย ก็เลยเฮ็ดให้งัวของเฮาเนี่ย บ่มีเวลาพักผ่อนนะพี่น้อง ที่เฮาเห็นมันนอนอยู่ตลาดนัดนะ แต่ละตลาดนัดนะพี่น้อง ที่มันนอนนะเพราะว่ามันเมื่อยเด้พี่น้องมันเมื่อยรถมัน บ่แม่นว่ามันอยากพักผ่อนเด้ มันจำเป็น ตอนขี่รถไปบาง บางที่นะครับงัวมันหลายตัวพี่น้อง งัวมันหลายตัวมันบ่มีเวลานอนครับบ่มีโอกาสสิได้นอน พอไปฮอดตลาดนัดเพิ่นเอาลงรถไปนะพี่น้องมัดไว้ใส่หลักไว้นะ ปรากฏว่างัวน่ะมันนอนพี่น้อง นอนหลายก็ยืน อันนั้นก็คืองัวมันผ่านตลาดนัดดุพี่น้อง สภาพร่างกายมันเนื้อหนังมันก็เลยจ่อยพี่น้อง มันบ่อ้วนเท่าที่ควร อันนี้ก็เป็นผลดี สำหรับคนที่ไปเรียกซื้องัวเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่ๆที่ไปเรียกซื้องัวนำตลาดนัดไก่สังเกตว่าเนื้อโตมันนะ ขนาดนานี่นะเป็นนาฝนเนี่ยพี่น้อง หน้าฝนนี่หญ้าหลายนี่อาหารการกินนี่หลายนี่ งัวตัวนั้นนี่ จ่อยนี่เป็นไปบ่ได้เด้อพี่น้อง นอกเสียจากว่างัวตัวนั้นสิเป็นพยาธิเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็เบิ่งเอา ภาพผู้ที่เพิ่นเข้าใจภาพเพิ่นผู้ที่เพิ่นรู้ คนที่เพิ่นฮู้แท้นะครับพี่น้องไปนำ เฮาไปหาซื้อเอางัวน่ะ เฮาต้องพาผู้ที่เพิ่นฮู้จัก ไปหา ซื้อนำเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาอย่าไปผู้เดียว เฮาต้องมี มีผู้ปรึกษาเด้อพี่น้องเฮาต้องมีผู้ปรึกษา การซื้อการเรียกซื้องัวนาแล้งก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิตรงกันข้ามกันล่ะครับพี่น้องมันก็คือกันนั่นล่ะ งัวหน้าแล้งนี่ ถ้างัวตัวนั้นยังอ้วนอยู่นั่น หมายความว่างัวตัวนั้นน่ะ เนื้อโตมันดีเติบเด้อพี่น้อง แล้วก็การเลี้ยงเพิ่นก็ดี คอกนั่นฟาร์มนั่นเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นดีขนาดหน้าแล้งนี่ งัวเพิ่นยังอ้วนอยู่นี่หมายความว่างัวเพิ่นน่ะ อุดมสมบูรณ์ดีพี่น้อง เฮาก็ต้องเปรียบเทียบกันว่า เฮาก็ไปเปรียบเทียบกับงัวเจ้าอื่นๆล่ะพี่น้องว่า งัวเจ้าอื่นน่ะมันอ้วนบ่ มันอ้วนหรือมันจ่อย ถ้ามันยังอ้วนอยู่ เฮาก็เปรียบเทียบกันว่างัวเฮาน่ะที่เฮาไปซื้อน่ะ เฮาสิซื้อลักษณะ แบบใด มันเป็นงัวหน้าแล้งแปลว่างัวหน้าแล้งมันยังอ้วนอยู่นี่หมายความว่า งัวมันน่ะ กินอาหารดีได้กินอาหารดีได้กินอาหารที่มีประโยชน์ ก็เลยเฮ็ดให้งัวขนาดยามแล้งมันยังอ้วนนะพี่น้อง ก็ถือว่ามันเป็น ผลดีอีกอย่างหนึ่งได้พี่น้อง ผลดีกับเฮาอีกอย่างหนึ่งที่เฮาเรียกซื้องัวหน้าแล้งเฮาก็สิได้ฮู้ว่างัวตัวนั้นน่ะ มันจ่อย ตามธรรมชาติของมันหรือว่ามันจ่อยลูกล่ะพี่น้อง ถ้ามันจ่อยตามธรรมชาติเนี่ยหมายความว่าหญ้ามันบ่มีเด้อพี่น้องเด้อหญ้ามันอึด เพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยมันก็บ่มีหญ้าก็สิมีแต่เฟี้ยงล่ะพี่น้องให้งัวกิน งัวมันก็เลยจ่อย เฮาไปหาซื้องัวหน้าแล้งเฮาก็ต้อง เบิ่งซะก่อนเบิ่งดีๆซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้ว่า งัวคอกนั่นงัวฟาร์มนั่นงัวเจ้านั่นงัวเจ้านี่ ในห้อยนั่นห้อยนี่เพิ่นเอางัวจากไสมาขาย กับเบิ่งให้ดีๆแหละพี่น้องตามที่เฮา เคยเข้าตลาดนัดดุๆเฮาก็สิฮู้จักเองว่างัวมันน่ะ มีลักษณะแบบนี้ลักษณะแบบนั้นเฮาต้องซื้อไปเลี้ยง ต่อๆไปเนี่ยเฮาสิเลี้ยงได้บ่ เฮาเป็นตาเลี้ยงบ่คันบ่เป็นตาซื้อเฮาก็จะซื้อได้พี่น้องเด้อ สำหรับที่งัวมันจ่อยก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือ งัวแม่ลูกอ่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหน้าฝนหรือว่าหน้าแล้ง ถ้ามันยังจ่อยอยู่หั่นน่ะหมายความว่า ลูกมันน่ะพี่น้องลูกมันดูดนมหลายรีดนมหลายมันก็เฮ็ดให้งัวเฮานี่จ่อยได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นหน้าฝน แม้กระทั่งที่เพิ่นเลี้ยงหัวอาหารน่ะพี่น้อง ขนาดเพิ่นเลี้ยงหัวอาหารนี่ งัวเพิ่นเลี้ยงลูกน้อยนี่พี่น้องมันก็ยังจ่อยได้พี่น้องเพราะว่าลูกลูกของมันน่ะ รีดนมดูดนมมันก็เลยเฮ็ดให้แม่ของมันเนี่ยจ่อยพี่น้อง แม่ของมันกินอีหยังลงไปล่ะพี่น้องกินยาลงไปลูกมันก็ได้กินน้ำ กินหัวอาหารลงไป ลูกมันก็ได้กินน้ำเพราะว่ามันที่ลงไปอยู่น้ำนมเบิดเด้พี่น้องสิ่งที่ดีๆทั้งหลายมันก็สิลงไปอยู่น้ำนมแม่มันเฮ็ดให้ แม่มันเนี่ยกินสารอาหารเข้าไปอิหยังเข้าไปแล้ว ลูกมันเนี่ยรีดออกเบิดนะพี่น้อง รีดออกหลายก็เลยเฮ็ดให้แม่มันน่ะได้รับสารอาหารบ่เพียงพอต่อร่างกายก็เลยเฮ็ดให้แม่มันจ่อยนะพี่น้องอันนี้เฮาบ่ต้องตกใจเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องตกใจหลังจากเจ็ดเดือนแปดเดือนไปแล้วลูกมันเซานมนะพี่น้อง แม่มันก็สิกลับอ้วนขึ้นมาคือเก่า อันนี้ก็เป็น แนวคิดข้อคิด ทิศทาง ที่ผมประสบพบมาที่ผมพ่อผมเห็น ผมก็มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังได้ความรู้แน่บ่ได้ความรู้แน่อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องสิคิดเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องคิดเอาว่า เฮาก็ ช่างสังเกตล่ะพี่น้องคันเฮาสิไปซื้องัวมาเลี้ยง เฮาเป็นมือใหม่นี่เฮาสิไปสังเกตงัวตอน เฮาซื้องัวหน้าฝนเฮาสิซื้องัวลักษณะใด เฮาซื้องัวหน้าแล้งเฮาสิไปซื้องัวลักษณะใด ขนาดหน้าฝน อาหารหลายๆงัวมันยังจ่อยอยู่เนี่ยหมายความว่างัวตัวนั้นน่ะบ่เป็นตาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นหน้าแล้งล่ะพี่น้อง เดือนสี่เดือนห้า มันบ่มีหญ้าแล้งๆเนี่ยครับ แต่ว่างัวตัวนั้นยังชิ่งดีอยู่ ยังบ่จ่อยปานใด ยังมีอนาคตที่ที่เฮาเนี่ย สิเลี้ยงไปได้ต่อ อันนั้นก็คือมันเป็นผลดีนะครับผลดีต่อเฮาเฮาก็เรียกซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นข้อคิดแนวทาง ที่ตำรวจบ้านก็ได้ ให้ข้อคิดให้แนวทางสำหรับมือใหม่ๆสิคิดสิเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ ให้คิดเอา ตามที่ตำรวจบ้านประสบพบมาก็ สาเหตุของมันก็หลักๆก็มีอยู่สองสามอย่างแหละพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องคิดเอา พี่น้องสิไปซื้อ เงินของพี่น้องอยู่ในถุง พี่น้องอยากได้งัวแบบใดก็ให้พี่น้องซื้อเอามาเลี้ยงพี่น้อง บ่ต้องให้คนอื่น ชักจูงเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิเลี้ยง แบบใดเฮาซื้อมาเลี้ยงโลดเพราะว่าคนอื่นน่ะเพิ่นบ่ได้มาเลี้ยงนำเฮาเด้อพี่น้อง ครอบครัวเฮาเท่านั้นเฮาปรึกษาครอบครัวเฮาแล้วเฮาก็ซื้อมาเลี้ยงโลด มันเป็นผลดีกับเฮาเบิดแหละพี่น้องบ่ว่าเฮาสิซื้องัวหน้าฝนหรือว่าเฮาสิซื้องัวหน้าแล้งน่ะพี่น้อง อันนี้ก็คิดเอาพี่น้อง แล้วก็เบิ่งเอา ว่าอันใดมันดีกว่ากัน ตอนเฮาสิซื้อล่ะพี่น้องคือเฮาสิเรียกซื้อหน้าแล้ง หรือว่าเฮาสิไปเรียกซื้อหน้าฝนอันนี้เฮาก็ ไปเลาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อนำตลาดนัด หรือว่าน้ำคอกน้ำฟาร์ม ที่เขาเจ้าเจ้าขายนะพี่น้องให้ไปเบิ่งเอา ว่า มันดีบ่ ตรงตามที่ได้ฟังตำรวจบ้าน เว้าให้ฟังเนี่ยมันคือบ่ อ่ะมันคือก็ซื้อมาเลี้ยงเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาฟ้าวเลี้ยงรถพี่น้อง งัวช่วงนี้เนี่ยมันกำลังถือกอยู่พี่น้องผู้ใดมีเงินก็ฟ้าวซื้อมาเก็บไว้พี่น้อง ฟ้าวซื้อมาเลี้ยงไว้ให้มันออกแม่แพร่ลูกไปอีกสองปีสามปีไปทางหน้าเนี่ย ผมรับประกันเลยว่างัวมันต้องขึ้นแน่นอนล่ะพี่น้อง ลงทุนไปแสนหนึ่ง มันจะได้กลับขึ้นมาบ่ต่ำกว่าสามสี่แสนล่ะพี่น้องอันนี้ก็ให้พี่น้องคิดเอาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผมก็มีเรื่อง มาแจ้งให้พี่น้องฟังเนาะแต่ต้นคลิปพี่น้องว่าคลิปที่ผมไปถ่ายอยู่ตลาดนัด หนองหินตลาดนัดหมวดแจ้มน่ะมื้อเช้านี่แหละครับ แต่เช้าๆล่ะผมไปก็ได้ปรากฏว่ามันอัปโหลดแล้วมันล่มเนาะพี่น้องเนาะ มันล่มทางเทคนิคมันออกบ่ได้นะพี่น้อง มันมาเผยแพร่ทาง YouTube บ่ได้ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆผู้หลายๆคน บ่ว่าสิเป็นห้อยทางวังสะพุง ห้อยภูหลวงห้อยผาขาวภูกระดึงทั้งเมืองเลยเชียงคาน ตลอดทั้ง ห้อยหนองหินเฮาเอง ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าคลิปมันอัปโหลดแล้วมันล่มล่ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆพี่น้อง อากาศบ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้ฝนตกซุมื้อซุมื้อพี่น้องก็เลยเป็นหวัดเป็นไอแน่ มื้อนี้ก็ขอตัวส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ